สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนนะคะ กับแนวทางจ้า กับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นยังไงกันบ้างคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะสำหรับวันที่4เดือน3เนาะ ปี64จ้า สูตรวัดใจในตารางนะคะ ยีนวางตารางไว้ให้อยู่นะคะสำหรับวันที่4เนาะ ในตารางมาตัวตรงๆเลยจ้า62จ้าพี่น้องจ้า62รอบปกตินะคะ ดูยีนเน้นรอบให้สิ พิเศษกับ VIP แต่ VIP มา22นะคะ แต่ พี่น้องทุกคนก็น่าจะรู้เนาะก็น่าจะรอบแรกก่อนเนาะพิเศษแล้วก็ ถ้าไม่มาจริงเราก็ตามเนาะ ปกติ แล้วก็ค่อย VIP เนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะ เพราะว่า สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก็เป็นแนวทางฮานอยสามนอยเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ยินลองเน้นรอบให้เฉยๆนะคะ ว่าจะมาตามรอบที่ยินเน้นให้หรือเปล่า วันนี้ถ้าใครได้สูตรวัดใจไปก็น่าจะโอเคนะคะ วันนี้ก็2คู่นะคะ รอบปกติกับรอบ VIP นะคะ สูตร22นะคะ62 62ในตารางก็มีนะคะ และที่เจาะให้ก็มีนะคะ แต่ไม่ได้เน้นนะคะ ได้26อันนี้62ตรงๆนะคะ ก็ ส่วน22น่ะ เกือบไม่ได้แล้วค่ะ22ยีนว่าจะเอาตัวไหนไม่รู้นึกได้ก็โอ้ เลขเบิ้ลมาเนาะช่วงนี้ก็เลย ลง22ให้ก็เลยได้22นะคะ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะคะ ถ้าใครได้สูตรวัดใจไปวันนี้ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ก็ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้า ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ วันนี้ยีนก็จะมาตามต่อสูตรวัดใจมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเดิมนะคะ ว่ามาตามลุ้นกันต่อเนาะว่าจะหมู่หรือจะจ่านะคะ ตามรับชมรับฟังยีนได้ทุกวันนะคะ แต่ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ อย่าตามทุกวันนะคะ แต่ตามให้กำลังใจยีนได้ทุกวันนะคะ มีให้ชมให้ฟังทุกวันจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับสูตรวัดใจวันที่4ก็โอเคมากๆนะคะ วันนี้ ก็จะตามต่อวันที่5วันที่5นะคะ วันที่5 วันที่5วันที่5สูตร1สูตร2ยินก็ ไม่ได้ลงรอบให้นะคะเดี๋ยวยีนลืมเขียนลงรอบให้นะคะแต่ก็เป็น3นอยเหมือนเดิมนะคะทุกสูตรนะคะแต่ยีนจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ รับชมเป็นแนวทางนะคะวันที่5เดือน3เนาะปี64ชมเป็นแนวทางนะคะว่าจะโมหรือจะว่ายีนจะลงรอบให้มารอบที่ยีนลงให้ไหมคะ แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอย ยังเป็น3นอยเหมือนเดิมจ้ะ นี่ก็สูตรวัดใจก็เป็นสูตรที่น่าวัดใจนะคะอย่า ชะล่าใจนะคะกับสูตรวัดใจนะคะสูตรวัดใจนี่ก็ หลุดยากอยู่เหมือนกันนะคะ ยินก็จะวางตาราง ไว้ให้เหมือนเดิมนะคะเผื่อ ได้ไปลุ้นกันเนาะ มี73นะคะ มี62 51แล้วก็40นะคะ สำหรับตัวเลขในตารางนี้ยินจะยกตัวเด่นมา2ตัวนะคะแล้วก็ ตัวเลขในตารางนี้สามารถจับ3ตัวได้นะคะถ้าตัวเลขมาครบนี่ก็สามารถจับได้เลยนะคะถ้าใครจับเป็นเนาะ ยีนเองยีนก็จะจับไปอย่างนี้ไปอย่างนี้แล้วก็มาอย่างนี้ ประมาณนี้แหละค่ะแล้วก็ มัดรวมเลย ยกตัวเด่นมาให้2ตัวนะคะแล้วก็จะเจาะให้เด่นละ5คู่นะคะ เด่นวันนี้ก็จะให้2ตัวเหมือนเดิมนะคะจะไม่เน้นให้นะคะว่าตัวใดตัวหนึ่งเนาะ แล้วเน้นให้แล้วก็หลุดตลอด มาบ้างไม่มาบ้างก็ให้2ตัวเลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดตัวเด่นก็หลุดยากอยู่เหมือนกันนะคะ ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเลยจะวิ่งรูดได้เลยนะคะ ดีไม่ดีก็มาด้วยกันก็ได้นะคะ2 3เนี่ย เด่น2นะคะ20 21 22 23เอาตัวเลขติดกันเกินเนาะเขียนทางนี้เอาเนาะ 25นะคะ สำหรับเด่น3ก็จะมี34นะคะ35 36 37แล้วก็ ให้เบิ้ลไปด้วย33เผื่อ3มาเนาะ22มาแล้วก็ยังมาอีก เดี๋ยวยินจะลองติ๊กตัวที่ชอบๆนะคะ เบิ้ลมาแล้วก็มาอีกได้จ้ะพี่น้องจ้าจัดไป40นี่ก็ชอบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวไหนดี พี่น้องที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ หากท่านใดไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ สำหรับเพื่อนเก่า FC เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆจ้าสวัสดีค่ะ